สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley Expanded กันอีกครั้งนะคะทุกคน และวันนี้เนี่ยเราจะไปเกาะขิงเพื่อไปทำ quest ของนางเงือกกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ quest ของนางเงือกนะคะ เพื่อไปตามหาวอลนัททองคำกันนั่นเอง และวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ฝนตกนะคะ เราจึงไปที่เกาะขิงเพื่อไปทำ quest นี้เลยนี่ ชึบ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกเย่ รีบขึ้นเลยงั้นๆเลยครับคุณลุง คุณลุงมีกระดกลิ้นด้วยเหรอไม่มี <laughs> งั้นๆเลยค่ะคุณลุงวิลลี่นี่ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกนะคะ เมื่อเราเนี่ยซ่อมแซมรีสอร์ทเสร็จแล้ว ทางด้านนี้นะคะ ทางด้านขวามือก็จะปลดล็อกเลย เราก็สามารถเข้าไปได้ด้วย พอเราเข้ามาเนี่ย นี่ นี่เลยเพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์ดนตรีนี้ไหม นี่ก็คือ เป็นเหมือนเปรียบเสมือนว่าเป็นคีย์นะคะ เพื่อเล่นเพลงนางเงือกนั่นเอง ซึ่งนี่ไง นางเอกของเราในคลิปนี้ก็ปรากฏตัวแล้วนะคะ นี่หลังจากนั้นนะคะ เราต้องเล่นเพลงนางเงือกเพื่อให้เขาเนี่ยมอบวอลนัททองคำมา ซึ่งการที่เราจะเล่นเพลงได้เนี่ย เราต้องเตรียมอะไร เราต้องเตรียม fruit box นั่นเองนะคะ ซึ่ง fruit box เนี่ยเราจะได้สูตรก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสนิทกับโรบินหกหัวใจนะ แล้วเราก็ไปบ้านโรบินเพื่อที่จะเจอ cutscene นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะมอบสูตร craft fruit box ให้เรา นี่ไงเขาจะมอบสองสูตรนะคะ เป็น fruit box กับ drum box ซึ่งณที่นี้เนี่ยเราจะใช้ fruit box นั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุดิบในการ craft เนี่ยก็จะใช้ไม้สิบเป็นแร่ทองแดงสองแล้วก็เป็นไฟเบอร์ยี่สิบนะคะ โอเค เราต้องการห้าชิ้นนะคะ เราต้องการบรรเลงเพลงห้าชิ้นแล้วก็นี่ craft เลย นี่ห้าชิ้นพอดีเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มีอีกหนึ่งอันนะคะ เราก็เอามาทบเป็นห้าพอดี จากนั้นเราทำอะไร เราเอานี่ fruit box มาวางไว้ตามหินนี่นะคะ เป็นโน้ตนี่ มีทั้งหมดห้านะ นี่ นี่โอเค นี่พอเราเดินเนี่ยก็จะเสียงยังไม่พอเท่าไหร่อ่ะ นางเอกของเรานางเงือกของเรายังไม่ประทับใจนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหินก้อนเล็กเนี่ยหมายความว่าให้เราเนี่ยจูนหนึ่งคีย์และก้อนใหญ่เนี่ยหมายความว่าให้เราเนี่ยจูนไปห้าคีย์นะคะ เดี๋ยวเราจะจูนให้ดูเลย เริ่มจาก fruit box ตัวแรกเลย หินก้อนเล็กแทนหนึ่งคีย์ซึ่งหิน เนี่ยตรงนี้เนี่ยมีอยู่สองก้อนนะคะ ก็เป็นสองคีย์เมื่อเราเข้าไปใกล้เนี่ยมันก็จะจูนยากหน่อยนะ เพราะว่าเสียงมันจะดังตลอดเลยไง เราก็ใช้สมาธิในการกดโน้ตจูนนะคะ อ้าว คลิกขวาสองทีหนึ่งสองโอเค แล้วก็มาดู fruit box ที่สองกัน ก็คือหินก้อนใหญ่แทนห้า key นะคะ หินก้อนเล็กแทนหนึ่ง key หินก้อนใหญ่มีสอง ก็เท่ากับว่า fruit box นี้เนี่ยเราต้องเล่นทั้งหมด เอ่อ เราต้องจูนทั้งหมด สิบเอ็ด key นะคะ เราก็มาจูนกัน อ่ะ สมาธิหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค ซึ่งมาดู fruit box อันที่สามกันดีกว่า ซึ่งหินเนี่ยเนี่ยหินใหญ่แทนห้า key นะคะ ก็เป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เป็นเก้า key หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค fruit box ถัดมานะคะ ห้า key หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าหลุดสมาธิตอนคีย์นะ ไม่งั้นเนี่ยเริ่มใหม่ อันนี้ก็คือเป็นเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เรามาเริ่มเล่นเพลงนางเงือกกัน เรามาเริ่มตรงนี้นะ เย้ เราก็ได้วอลนัททองคำทั้งหมด ห้า ชิ้นเรียบร้อยนะคะ เราต้องมาในวันฝนตกเท่านั้นนะ ถึงจะเจอนางเงือก โอเค หลังจากนั้นเรามาดู Secret Note บนเกาะนี้กันดีกว่า ที่เรายังค้างคาอยู่นะคะ นี่เลย นี่ เดี๋ยวจะคลิกให้ดูนี่ Secret Note บนเกาะนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีลายแทงอยู่ตรงบริเวณ น่าจะเป็นริมทะเลนะคะ บริเวณข้างล่างของฟาร์มเรานั่นเอง โอเค หลังจากนั้นก็อย่าลืมเก็บ fruit box หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไว้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เก็บเลย ชึบ ชึบ เย่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปขุดตามลายแทงที่ Secret Note ว่าไว้นะ แต่คือตอนนี้เนี่ยเราก็ตามหาพวกหนอนที่ชายอยู่ริมชายหาดเพราะว่าเรายังขาดฟอสซิลของกระดูกสันหลังงูจะไปบริจาคที่เต็นท์ของศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ <laughs> ศาสตราจารย์หอยทากนะคะ นี่ลิ้นพันกันนะคะ นี่เดินลงมาข้างล่างเลยนะคะ ซึ่งนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลย เทียบกัน อ่า ถูกต้อง มีมะพร้าวยื่นมาตรงนี้ มีโขดหินตรงนี้ นี่ ถ้าขุดแล้วเราก็จะเจอสิ่งที่เราคิดไว้ก็คือ อ้าวโห พลาดพลาด โอเค โห เกือบแล้ว นึกว่าเกมเนี่ยจะบั๊กนะคะ ขุดเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะ นี่ เมื่อเราขุดแล้วนะคะ เราก็จะได้วอลนัททองคำมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็พร้อมไข่มุกด้วย ซึ่งไข่มุกเนี่ยนำไปทำแบบชุดแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่แต่งงาน เดี๋ยวเราจะพาไปทำชุดแต่งงานกันดีกว่า เมื่อเราแต่งงานนะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถแลกเป็นเตียงที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนที่ทะเลทรายได้อีกด้วยนะคะ ตอนนี้คือเราขอทำการหาหนอนที่ชัยอยู่ตรงดินก่อนนะ อื มรู้สึกว่าจะไม่มีเลยนะคะวันนี้ โอ้ยไม่มีไม่เป็นไรนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอเข้าห้องวอลนัทที่อยู่ตรงนี้นี่ห้องนี้เนี่ยเราจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสะสมวอลนัททองคำให้ครบหนึ่งร้อยลูกซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเราขาดแค่เก้าชิ้นไงตอนนี้เนี่ยเราก็คงได้ครบแล้วเพื่อนลองเข้าไปดูกัน อ่าเราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเจอกับลุงฉีหรือมิสเตอร์ฉียืนโหไขว้หลังอย่างเท่เลยอ่ะเพื่อนๆอืมดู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 สิว่าใครเป็นคนเปิดประตูความลับห้องวอลนัทของฉันได้นะฉันเองค่ะฉันเองยกมือ นี่อีโลน่าเองค่ะชึบ อืมสวยใช่ไหมล่ะคะอ้าวไม่ใช่ฉันเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวเธอจริงๆแม้ว่าเธอเนี่ยจะต้องรวบรวมวอลนัทเพียงเศษเสี้ยวเพื่อที่จะเข้าเกาะนี้แต่คุณก็ตัดสินใจดีแล้วล่ะที่จะผลักดันตัวเองให้ก้าวต่อไปซึ่ง ตามตาม quest นะคะคือตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะต้องรวบรวมวอลนัทให้ครบหนึ่งร้อยสามสิบชิ้นนะคะเราถึงจะทำแบบ quest เพื่อที่จะจบเกมได้นะแต่ก่อนหน้าที่เราไปคุยกับลีโอนะคะลีโอบอกว่ามีวอลนัทเยอะกว่านั้นอีกซึ่งเราก็อาจจะรวบรวมได้แค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของเกาะนี้นะตามที่มิสเตอร์ฉีเขาพูดไว้นะคะความปรารถนาของเธอที่จะเข้าประตูนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากนะเธอเนี่ยสามารถเข้ามาข้างในได้เฮ้ยยังไม่มีใครเข้ามาละสิก็เราเป็นคนเก่งยังไงล่ะแรงผลักดันนี้เนี่ยเชื่อว่าทำให้เธอนะดูแตกต่างเด็กน้อยเธอเนี่ยมี energy คือพลังที่วิเศษมากโหชมถึงขนาดนี้เลย อืมที่จะกล่าวนะ เธอเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าความท้าทายนี้สิ้นสุดลงแค่นี้ใช่ไหม เฮ้ยยังมีความท้าทายใหม่ใช่ไหมแน่นอนแหละว่าไม่ <laughs> อันที่จริงความท้าทายเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอืมได้เลย มีอะไรเอามาให้หมดเลยลุงฉีพร้อมเสมอทางด้านซ้ายมือเนี่ยเธอก็จะพบกระดานที่มีอะไรที่มันน่าสนใจมากๆเลย ความท้าทายนี้นะฉันเนี่ยได้ออกแบบเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะฉันเนี่ยอยากจะผลักดันเธอเนี่ยให้ถึงขีดสุดให้ได้ โอเค แล้วถ้าเธอเนี่ยสามารถพิชิตความท้าทายของฉันสำเร็จแล้วแล้วก็เธอเนี่ยก็จะได้รับสกุลเงินพิเศษ ฉันเรียกมันว่า เอ่อฉีเจมก็คืออัญมณีของฉีนั่นเองนะคะเป็นสกุลเงินนะคะฉีเจม ได้เลยแต่เดี๋ยวอย่าเอาเข้าปากนะลูกนะพอดีว่าพวกมันเนี่ยมีกัมมันตรังสีสูงมาก ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ใครจะเอาไปกิน เฮ้ย แต่ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเราอะหลายคนเลยนะที่กินแร่นะเพื่อนๆ เออ และเธอเนี่ยสามารถใช้เครื่องทางด้านขวาเพื่อแลกเปลี่ยนฉีเจมเหล่านี้เพื่อที่จะได้รับรางวัลหายากและทรงพลัง โอ้ โห พูดอย่างนี้ เอาเลย เอาเลย เราเนี่ยอยากจะได้แบบ เอ่อ หัวเอาไว้ใส่สปริงเกิลเพื่อนๆ หัวที่แบบทำให้น้ำมันกระจายได้กว้างกว่า เอ่อ สปริงเกิลที่ทำด้วยอะไรนะ อิริเดียมอ่ะ เออ เราก็เลยอยากได้นะคะ ดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ น่าสนใจมากเลย ฉันรู้สึกว่าคนอย่างคุณเนี่ยจะรู้สึก enjoy กับสิ่งนี้มากเลย แน่นอนล่ะ และตอนนี้เนี่ยถ้าเธอจะขอความช่วยเหลือแล้วก็ ฉันมีธุระสำคัญที่จะต้องทำ ธุระอะไรลุงฉีไปเฝ้าคาสิโนก็ดิโห เราเหลือ quest ของลุงฉีที่ไปลงเหมืองทะเลทรายชั้นที่หนึ่งร้อยนะคะ ไหนนะ ขอหาก่อน อ่า อันนี้นะคะก็คือลุงฉีเนี่ยเขาจะท้าทายเราให้ลงเหมืองทะเลทรายให้ครบชั้นที่หนึ่งร้อยพอลงแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบนมงูดื่มเพื่อเอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเลือดเพิ่มนะคะ ค่าเลือดเพิ่มนั่นแหละ เออ โอเค ซึ่งเมื่อเราเนี่ยเข้าห้องวอลนัทนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ก็คือบอร์ดนะ ให้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เราจะทำอะไรเราก็เลือกอันนั้นเลย ซึ่ง challenge แรกนะคะ เป็น challenge เกี่ยวกับการหิวนั่นเอง เขาเนี่ยได้ท้าทายเราให้ลงเหมืองทะเลทรายชั้นที่หนึ่งร้อยนะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราไม่สามารถกินหรือดื่มอะไรระหว่างนั้นเลย โอ้โห ท้าทายมากเลยนะ ลงธรรมดาก็แบบ ทั้งดื่มทั้งกินเพื่อเพิ่ม buff เพื่อเพิ่มเลือดก็เยอะแล้ว นี่ไม่ให้เรากินอะไรเลยเหรอ อุ๊ยตายแน่เลยมีเวลาสองวัน ถ้าเพื่อนๆทำทันก็สามารถรับ quest นี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราทำไม่ทันจริงๆนะ ส่วน challenge ที่สองนะ ให้เราเนี่ยขายอาหารที่ปรุงสดใหม่ให้ได้ยอดถึง หนึ่งแสน เหรียญนะคะ ใช้เวลา เก้า วันก็จะได้รางวัลเป็นเนี่ย challenge ละ ยี่สิบห้า ฉี gem นะคะ ซึ่ง challenge พวกนี้เนี่ยมันก็จะ run ไปทุกอาทิตย์เนาะ ถ้าเพื่อนๆแบบทำไม่ทันหรือเพื่อนๆอยากจะทำแบบ challenge ไหนเพื่อนๆก็ให้มาดูทุกอาทิตย์เลย โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอ challenge ที่เหมาะสำหรับเรานะคะ คือมันจะวนนะเพื่อนๆ มันแบบเมื่อทำแล้วมันก็วนมาอีกทำแล้วก็วนมาอีกหรือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอันก็ได้นะคะ ประมาณนี้เพราะว่ามันก็จะมี challenge ที่มันยากมากๆเหมือนกันนะคะทำอะไรที่มันแบบสั้นๆเราก็ได้เร็วๆดีกว่า อันนี้คือคำแนะนำนะคำแนะนำเฉยๆ แล้วก็เมื่อเราได้ฉีด gem จากการทำ challenge ของลุงฉีแล้ว เราก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนของรางวัลสุด Exclusive ที่เขาบอกด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นจูนิโมก็คือหีบของจูนิโมนั่นเอง แล้วก็มีหีบอันนี้มันก็จะเชื่อมกัน แล้วก็อันนี้คือขลุ่ยเรียกม้า ขลุ่ยเรียกม้าเราต้องมีม้าก่อนนะ แล้วก็เมื่อเราใช้ขลุ่ยเนี้ยเป่าม้ามันก็จะว้ามาหาเราทันทีเลย เออ อันนี้สะดวกมาก แล้วก็ ปีแอร์ missing อ่า stock list เนี่ย เมื่อเราได้สิ่งนี้นะคะ เราก็สามารถซื้อของทุกฤดูกาลที่ร้านค้าของปีแอร์ได้เลยนะ ก็ดีนะคะเพื่อน hopper เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาไปใช้ควบคู่กับเตาเผาแล้วเนี่ย เตาเผาก็จะเผาแร่ให้เราอัตโนมัติเลย แต่เราเนี่ยต้องใส่พวกแร่แล้วก็พวกถ่านหินลงใน hopper ด้วยนะคะ เขาก็จะแบบเผาแล้วเราก็แบบต้องคอยเอาแร่ที่เผาเป็นบาร์แล้วออกแล้วก็จะเผาเรื่อยๆเผาเรื่อยๆจนกว่าสิ่งที่เราใส่นั้นจะหมดไปนะคะ โอเค ถัดมา ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุกเพื่อใส่บนสปริงเกิลนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยให้เราอัตโนมัติเลย ถัดมานะคะ อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นจุกใส่สปริงเกิลเหมือนกันนะ ก็คือเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยขอบเขตในการรดน้ำก็จะกว้างขึ้นนี่ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้มากๆเลยนะคะ ไปใส่บนสปริงเกิลนะ ส่วนนี้ครับหีบแล้วอยากจะย่อยอ่ะ อยากจะย่อยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราใส่เครื่องนี้แล้ว แล้วก็เขาก็จะย่อยเป็นแบบวัตถุดิบให้เรานะคะ พวกแบบไม้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะสามารถย่อยได้ ชิ้นต่อไปคือ Key to the Town นะคะ เมื่อเรามีสิ่งนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถไขเข้าบ้านคนอื่นก็คือไขบ้านของชาวบ้านได้นะคะ ในยามวิกาลนั่นเอง เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาเราจะเข้าไปหาเพื่อนบ้านของเราเนี่ย เขาก็จะมีเวลากำหนดว่าเข้าได้เวลานี้ล็อกนะ เปิดเวลานี้เวลานี้ แต่ถ้าเรามีสิ่งนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปหลังจากนั้นได้เลยว่าเพื่อนๆ เหมือนแบบเหมือนเป็นขโมยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ อยากเข้าไปดูว่า เอ้ย เขาหลับแล้วหรือยัง หรือว่าอะไรอย่างงี้ เพื่อนบ้านที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่อยสอดส่อง ถัดมาก็เป็น Galaxy Soul นะคะ เราต้องมีครบ สาม ชิ้นด้วยกัน ซึ่งไอ้ Galaxy Soul เนี่ย เราสามารถ เอ่อ หา drop ได้จากเหมืองทะเลทรายได้นะคะเพื่อน หรือเป็นเหมืองที่เรากำลังทำ challenge ของลุงฉีอยู่ ส่วนใหญ่ Galaxy Soul เนี่ย จะอยู่กับเจ้าตัว slime ที่แบบ slime ตัวใหญ่ๆนะ มันก็จะมี Galaxy Soul อยู่นั้น ก็จะสุ่มจะสุ่มเกิดนะ ก็สามารถอัปเกรดพวกดาบพวกค้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราต้องสะสมให้ครบ สาม ชิ้นก่อนนะเพื่อนๆ ต่อมาคือต้นเห็ด ถ้าเราอยากปลูกต้นเห็ด เราก็มาซื้อต้นเห็ดจากนี้เลย คูณห้าเองถูกๆ แล้วก็เจ้าเหยื่อวิเศษเนี่ยใช้ทำอะไรเมื่อเราใส่ไปที่เบ็ดแล้วเราจะสามารถตกปลาได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะโหโคตรดีอะต่อมาฉี seasoning ฉี seasoning ก็คือเมื่อเรามีติดตู้เย็นใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำอาหารเราจะไม่มีแบบดาวติด เราจะไม่ได้ดาวทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เมื่อเราแบบใส่เครื่องปรุงพิเศษสี seasoning เนี่ยสี seasoning <laughs> ลิ้นพันกันสีสี โอ้ยเอาใหม่ ฉี seasoning แล้วเราก็จะสามารถปรุงอาหารได้ดาวทองโหเชฟกอร์ดอนต้องยกนิ้วให้ว่า you ปรุงอาหารได้ very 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 แซ่บ <laughs> very delicious แน่นอนโหถ้ามาซื้อเครื่องปรุงนี้นั่นเอง ต่อมาเป็นหมวกลุงฉีก็เอาใส่แบบเป็นครอสเพย์ลุงฉีได้นะคะ ส่วนถัดมาก็คือตู้ปลานั่นเองนี่คือถ้าใครอยากมีตู้ปลาสวยๆแล้วแล้วก็นี่มาซื้อได้เลยที่นี่นะคะ แล้วก็นี่เลยไอ้สำคัญเนี่ยอยู่พวกนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยเราต้องซื้อสูตร craft ด้วยนะ เพราะว่าการที่จะจบเกมได้เนี่ยเราต้องมีสูตร craft ทั้งหมดนี้เลย ซึ่งไอ้ Heavy Tapper เนี่ยจะสามารถลดระยะเวลาการทำงานนะคะ ก็คือว่าการที่ผลผลิตจะแบบผลิตได้เร็วขึ้นนะ พวกยางไม้อะไรเราก็สามารถเ, เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ๋ยเร่งโตแบบ speed grow คือเร่งโตเร่งโตอ่ะเพื่อนๆโอเค คือดู rate ดิ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยปุ๋ยคุณภาพแบบดีมากๆเลย เมื่อเราใส่แล้วเราก็จะได้พืชผักอะไรอย่างเงี้ยคุณภาพดีนั่นเอง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น hopper นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตร craft สิ่งที่ไอ้พวกนี้เนี่ย recipe เนี่ยจำเป็นหมดเลยนะ ให้มาซื้อก่อนก็ได้ หรือยังไม่ซื้อก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วก็มีเตียงลุงฉีด้วยนั่นเอง โอเค จบสำหรับการเข้าห้องลุงฉีแล้ว เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเออมีเจ้าหมีอยู่ตรงนี้ โอเคมาดูของเราดีกว่า ก็คือว่าเจ้าหมีน้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะบอก เปอร์เซ็นต์ในฟาร์มของเราว่าเราทำสำเร็จอะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงนะคะ ซึ่งโอ้วันนี้เนี่ยเราเพิ่งได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แท่นวาร์ปในฟาร์มเนี่ยเราก็ยังไม่มี แล้วก็เราต้องมีอะไรนาฬิกาทองคำ แล้วก็เราต้องเป็นแบบฮีโร่ของ Monster Slayer ซึ่งบอร์ดที่อยู่ในกลิวผจญภัยอ่ะเราก็ยังฆ่า monster ไม่ครบไม่ครบกำหนดตามกลิวบอกนะ เราก็เลยยังไม่ได้ฉายานี้นะคะเพื่อนความสัมพันธ์ของเพื่อนเนี่ยเราก็ไปครึ่งนึงแล้วก็ยังเหลืออีกครึ่งนึงที่ความสัมพันธ์คือเรายังไม่แบบไม่เต็มนะคะ ไม่เต็มร้อยก็จะมีบางคนที่เราเพิ่งรู้จักเนาะ แล้วก็ฟาร์มเลเวลยี่สิบห้าโอเคเต็มแล้ว แล้วก็ หา star drop ให้ครบทุกชิ้นก็ยังนะคะ ขาดตกปลาแล้วก็ไปซื้อกับเอ่อโครบาสแล้วก็ทำอาหารให้ครบทุกเมนูโหทำได้แค่นี้เอง แล้ว craft ให้ครบทุกรายการก็ได้แค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วก็ตกปลาให้ครบนะคะ ตอนนี้เราตกได้มาแล้วแหละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วอลนัทเนี่ยเราหาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหก แล้ว ก็เหลือ ยี่สิบสี่ ชิ้นก็ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ลูกนั่นเอง ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ทำ quest ของเอากล้วยไปให้คิงคอง แล้วก็บริจาคของที่พิพิธภัณฑ์ของมิสเตอร์หอยทากนะคะ ซึ่ง complete ของเราเนี่ยก็ยังเป็นแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองโห ยังไม่ถึงครึ่งเลยเพื่อน ถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าเราเนี่ยฟาร์มของเราเกมของเราทำ quest ดำเนินเรื่องได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องรวบรวมวอลนัทให้ครบหนึ่งร้อยชิ้นก่อนเด้อ โอเค ซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่รับ quest ของลุงฉีนะ เดี๋ยวเอ่อตอนต่อไปเนี่ยเราอาจจะแบบมารับ quest ให้ดูนะว่า quest ของลุงฉีทำอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็เคยมีทำ quest ของลุงฉีเพื่อนๆสามารถย้อนหากลับไปดูคลิปที่เราเนี่ยทำ quest ของลุงฉีดูได้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราบอกว่าเราเหลืออะไร เราเหลือบริจาคฟอสซิลให้ครบแต่ว่าเรายังขาดหัวเสือแล้วก็ขาด <laughs> ทำเสียงใหญ่ทำไมเนี่ย แล้วก็ขาดไอ้นี่กระดูกสันหลังงัว <laughs> ช่างก่อน แล้วตอนนี้ก็กล้วยก็ยังไม่โตก็ช่างก่อนนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องไปเรียนเวทมนต์กับใครแม็กนัสใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ขอไปเรียนเวทมนต์นะ แล้วก็ท้ายๆคลิปเนี่ยเราก็ไปหามาลอนป้าแล้วก็ไปเจอกับกันเธอร์พอดีกันเธอร์บอกให้เราเนี่ยไปลงเหมืองเป็นเพื่อนเขาหน่อยก็คือไปคุ้มกันเขานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปลงเหมืองกับกันเธอร์นะคะ คุ้มกันให้เขาทำแบบวิจัยอะไรของเขาแบบพวกของเก่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นโอเคตรงนี้ก็เฮ้ยไม่มีหนอนเลยกลับบ้านกันดีกว่าเพื่อน ถึงบ้านแล้วค่ะอุ๊ยลืมหยิบกาแฟ หรือแกแฟ <laughs> มุกอะไรเนี่ยโคตรเก่าแล้วก็ขอเก็บของก่อน ขอนอนก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหากันเธอกัน อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้ว เย้ สิ้นปีของปีที่สองนะคะ เป็นวันที่ยี่สิบแปดของฤดูหนาว พรุ่งนี้เราก็จะเผชิญเผชิญ <laughs> เผชิญกับฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราไปหากันเถอะกันเถอะ โอเค ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราขอเคลียร์ฟาร์มก่อน ตอนนี้เราก็เคลียร์ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขอไปหาคลินเพื่ออัปเกรดถังขยะของเราก่อนนะคะ เนี่ย ถังขยะเราเพิ่งอัปเกรดเป็นอะไรเนี่ย เป็นเหล็กเอง แล้วก็เราจะอัปเกรดเป็นทองคำนะคะ ชึบ อ่ะ ไม่มีอะไรเลย นี่ขอไปหาคลินก่อนนะ แล้วก็ไปหากันเธอ คลิน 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 คือทำธุระก่อนแป๊บหนึ่ง อุ๊ย เดี๋ยวขอกระเทาะก่อน หัวเสือ เย้ โอ้ยตบมือให้ตัวเองในที่สุดเธอ เหลือกระดูกสันหลังงูนะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้แหละ วันนี้มาว่ะ มือขึ้น วันนี้มือขึ้น โอเค หลังจากนั้นเราขออัปเกรดอุปกรณ์ใช้เงิน ห้าพัน โห จุบนี่ ทุบพื้นโชว์ไปหนึ่งที <laughs> กดผิดนะครับ กดผิด ชึบ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปหากันเทอร์ที่เหมืองกันเถอะ ชึบ เราต้องออกจากเหมืองก่อน ใช่ไหม อ้าวโห กันเธอรอเรานานแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย รอนานจังเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วค่ะ อ่า เธออยู่นี่นี่เอง มาสายเนี่ยเราเนี่ย และกันเธอนะคะ เขาก็บอกว่าฉันเนี่ยมาถึงก่อนเวลาเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งก็มีสองตัวเลือกให้เราเลือกตอบด้วยกัน ซึ่งตัวเลือกแรกนะคะก็คือคุณรู้สึกประหม่างั้นหรอ และตัวเลือกที่สองก็คือคุณไม่ต้องกังวลไป ฉันเนี่ยจะปกป้องคุณเอง ซึ่งเราเนี่ยก็จะตอบอันนี้เลยไม่คิดเยอะนี่ ฉันเนี่ยจะปกป้องคุณเอง นั่นนะมันทำให้ฉันอุ่นใจมากๆเลย ฉันเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่นักผจญภัยที่น่าเคารพเช่นคุณเนี่ยคุ้มกันฉัน โห คนชาวบ้านแถวนี้เขาปากหวานกันทุกคนปะเนี่ย <laughs> ฉันเนี่ยจะทำตามคำแนะนำของคุณนะ อิโลนา ได้เลยค่ะ อ๋อ แล้วเราก็เดินทางเข้าไปในเหมืองนี้เหรอ เฮ้ย ทำไมสถานที่นี้ไม่คุ้นเลย มันดูสวยกว่าปกติ นี่มันชั้นไหนกันเนี่ย ที่นี่ค่ะ ที่นี่ ที่นี่ดูเหมือนว่าจะมีแค่ถ่านหินเลยอะกันเธอ ไม่มีอะไรเลยอะ เราลองไปชั้นอื่นไหม อืม อืม จริงๆด้วย ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยถูกทิ้งร้าง เมื่อคนงานของเหมืองเนี่ยชนกับรังวิญญาณ เฮ้ย ที่นี่มีรังวิญญาณเลยทำให้ monster ออกมาแบบอาละวาดในเหมืองนี้เหรอ อ๋อ เมื่อหลายสิบปีก่อน โอเค เป็นที่มาของว่าในเหมืองนี่มี monster เกิดขึ้นนะ และไม่นานหลังจากนั้นนะ กลิวนักผจญภัยก็ได้เริ่มต้นก่อตั้งขึ้น อ๋อ โอเค เนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน แต่ว่าชั้นนี้เนี่ยไม่มีส่วนที่ฉันจะค้นคว้าวิจัยได้เลย เราไปหาชั้นอื่นกันดีกว่านะ ได้เลย เดี๋ยวพาไป โอเค โอเค ได้ค่ะ ตามมาโอ้ ชั้นนี้หุ้ย ดูเหมือนว่าสิ่งที่กันเธอร์ต้องการเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็เราก็เดินนำมาเลยนะคะ มิสอีโลนา หือ มีอะไรคะ มีช่องว่างเล็กๆ ระหว่างกำแพงเหล่านี้ด้วย บางทีสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่สิ่งที่ฉันตามหาก็ได้นะ โอเค โอเค งั้นเราไปมุดถ้ำกัน ตรงนี้ แล้วก็มีหัวข้อการสนทนาขึ้นมานะคะ ฉันเนี่ยควรพูดอะไรดีล่ะ ตัวเลือกแรกคืออยู่ใกล้ฉัน ตัวเลือกที่สองก็คือให้ฉันไปก่อน เอ่อ เอาเป็นว่าอยู่ใกล้ฉันไว้แล้วกันจะได้ปลอดภัย โอเค ฉันเนี่ยจะอยู่ข้างหลังคุณไว้นะ โอเคค่ะ ตามมาเลย โอ้โห มี artifact เต็มเลย โห ที่นี่แหละ คุณกันเธอร์ เข้ามาได้ค่ะ ช่วยเยอะเลย มันค่อนข้างที่จะมืด ฉันขอเปิดไฟก่อนนะ โอเค จัดไปค่ะ โอ้ย นั่นไง อ่าฮะ มันขุมสมบัติของ artifact ชัดๆเลย หู เฮ้ย slime โอ้โห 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 โอ้ มือเปล่า สุดยอดเลยอีโลน่า ฟัน slime ด้วยมือเปล่า โอ้โห คนอะไรวะ โคตรเก่ง <laughs> ขอบคุณสำหรับการปกป้องฉันนะอีโลน่า ฉันชอบที่พวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นหินมากกว่า โอเค นิ่งๆเหมือนหินเหรอ นี่เนี่ยเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เลย ฉันเนี่ยจะเริ่มขุดตอนนี้เลย ฉันจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเราก็ออกจากถ้ำนี้ที่เต็มไปด้วยอันตรายอย่างรวดเร็วกันเถอะ ได้เลยกันเถอะ สู้ๆนะ เย้ ขุด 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 โอ้ ดูสิ นี่แหละสิ่งประดิษฐ์ของคนแคะเหล่านี้ จะช่วยให้งานวิจัยของฉันเนี่ย เริ่มต้นด้วยดีมากๆเลย และเธอเนี่ยก็จะได้รับโบนัสนะ จากไปรษณีย์สำหรับการกระทำที่กล้าหาญอย่างคุณ หู เราได้โบนัสด้วย เราจะได้เงิน เย้ ไม่ได้ทำฟรี <laughs> เย้ ไม่ได้ทำฟรีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้พบเจอกับ cutscene ที่พากันเธอลงไปในเหมืองแล้ว และเราก็เหลืออะไร เหลือเรียนเวทมนต์ warp จากแมกนัสนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนไปเรียนเวทมนต์กับแมกนัสกัน แวกนัส แวกนาหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนๆดู Stranger Things เปล่า เราชอบเอ่อตัวอะไรที่มันร้ายๆมากเลย แวกนาอะไรอย่างเงี้ย ชอบการต่อสู้นะ กับเหล่าแบบอีเลเว่นอะไรพวกนี้เหล่าผองเพื่อนนะ โอเค นอกเรื่อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ขอลบกัน กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปนี้ด้วยนะคะ มาดูกันสิว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะพาไปทำ quest อะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะ